สวัสดีค่ะ พบกับจอยในแกะกล่อง tips trick ค่ะ เคยเป็นไหมคะที่คุณกำลังเล่นเน็ตเล่นเน็ตอยู่ แล้วก็เจ้านายเดินมาทำให้คุณต้องปิดหน้าต่างที่สำคัญสำคัญนั้นไป แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าคุณใช้ Firefox เพราะว่า Firefox สามารถกู้คืนแท็บที่เพิ่งปิดไปล่าสุดได้ทำได้ 3 วิธีด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับวิธีที่ 1 นะคะ เราคลิกขวาบนพื้นที่ว่างบนแท็บค่ะ เราเลือกเมนูเรียกคืนแท็บที่เพิ่งปิดในเวอร์ชันภาษาไทย หรือ Undo Closed Tab ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษค่ะ เท่านี้เราก็จะได้แท็บที่เพิ่งปิดไปล่าสุดกลับคืนมาค่ะ วิธีที่ 2 วิธีนี้ง่ายมากเลยค่ะ เราใช้คีย์ลัดบนคีย์บอร์ดโดยการกด Ctrl Shift แล้วก็ T เราก็จะได้แท็บที่เพิ่งปิดไปล่าสุดกลับคืนมาเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเรียกแท็บไหนคืนมา โดยการคลิกที่ History เราเลือกเมนู Recently Closed Tab หรือแท็บที่เพิ่งปิดไป เท่านี้เราก็จะสามารถใช้ Firefox ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ อ้อคุณสมบัตินี้ใช้ได้กับ Firefox 2 Firefox 3 แล้วก็ IE 8 เท่านั้นนะคะ และถ้าหากใครมี tips trick เจ๋งๆ อยากให้เราช่วยเผยแพร่ให้ สามารถส่งอีเมลมาได้ที่ tip@unbox.in.th ค่ะ แล้วทางเราจะช่วยเผยแพร่ให้ค่ะ
今までずっと言えないまま隠してた。